ของข่อย
ก็เก็บ
เก็บข่อยกันใช่ไหม
32
แล้ว
แก้วบุญ
แล้วแล้ว
นางพยา
แล้วแล้ว
คำยา
แล้วเจ้าเห็นบักบ่อยสันใช้ข้างเงินไป บักบ่อยสันใช้ข้างเงินน่ะเห็นแล้วหมู่ข่อยนึง
มานะครับ เอาเป็นหน่วยมา มาลองครับ
<coughs> แล้วที่นี่เนี่ย
ผู้ชมครับที่เคารพครับ
<coughs> เด็กนักเรียนเราน่ะ
แข่งขันเรือ
เด็กนักเรียนเรียนเราน่ะใครจะมานะลูก ให้ขออนุญาตผู้ปกครองก่อน อาจารย์ของเราจะได้พามา นี่เป็นงานประจำปี สกลนครของเรานะ งานแข่งเรือน้ำนิ่ง ก็คือณริมฝั่งหนองหานนะ ที่เราจะเลือกเอาสำรวจโพลก่อนก็ได้นะ จะเอาตรงจุดนี้ไหม ดอนรังกา หรือหน้าโรงพยาบาล แล้วคิดดูดีๆ มันมีอยู่สองที่สามที่มาฝั่งนี้จำไว้นะลูกนะ การจะมาจัดจำหน่ายสินค้านะ จัดจำหน่ายสินค้านะ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่นะลูกนะ เราต้องขวนขวาย เท่าไหร่นะที่พระศักดิ์บอก เด็กสกลนครของเราต้องหาเงินได้ คนละ 6,000 ล้านบาทนะ 6,000 ล้านบาทนะลูกนะ ถึงจะอยู่ได้จนแก่เฒ่า สบายไปแปดอย่าง สบายไปแปดชาติ แต่ถ้า หลงติดยาเสพติด หลงเมียน้อย รู้จักไหมเมียน้อย หรือว่าพระอนุทั้งหลายแหล่น่ะเข้าใจหรือเปล่า มีแต่ชิบหายวายป่วง การเมืองไทยมีแต่อะไร ชิบหายวายป่วง ยกตัวอย่างเช่น ดำเกิงนการสินธุ์พ่อศักดิ์แซวเล่นได้นะ เพราะว่าตอนนี้พ่อตาแม่ยายเสียชีวิต เพิ่นบริจาคโลงศพด้วยนั่นน่ะพ่อศักดิ์สมทบทุนไปด้วยนั่นน่ะ สมทบทุนไปด้วยกับเพิ่นนะ เอาตังค์พวกนี้แหละ ตังค์ที่ได้มานี่แหละค่อยๆเจียดไปเจียดไปเจียดไปให้เพิ่นนะน่ะจำไว้นะลูกนะ ที่พ่อศักดิ์ทำไม่ได้ทำเพื่อคนเดียวนะลูกนะแต่ก่อนอ้างเพื่อคนเดียว ไปไหนมาไหนไม่ต้องจับ เข้าใจหรือเปล่าใบขับขี่ก็ขับไปสบายแต่พวกมึงอย่าไปขับชนกัน นะ มันเยอะตังเรานะลูกนะ 6,000 ล้านบาท ให้ขออนุญาตก่อนทำหนังสือออกมา ขออนุญาตว่าใครจะมาผู้ปกครองจะมาไหมรถเรานะ่ะมันจอดได้ไหมสถานที่แต่ละส่วนนะ เอาดีๆนะลูกนะ แล้วการถ่ายทอดสดต้องมีไม่ได้ครับลำถวายจะมีไหมหรือจะถวายเฉพาะอะไรบางอย่างก็ได้ เข้าใจหรือเปล่า ก็คืออะไร ดอกไม้พวงมาลัย ดอกดาวเรืองของเรานี่แหละที่เรารณรงค์ให้ปลูก อยู่ที่จังหวัดสกลนคร 10,000 หรือ 1,000 ก็ได้แต่เราต้องไปซื้อตรงให้มันตรงจุด เวลาเพราะนั้นเวลานั้นปุ๊บ เราก็จะเอาตรงจุดนี้ มาถวายเสร็จปุ๊บเมื่อเราได้ดอกดาวเรืองเสร็จปั๊บ เก็บมาปุ๊บเราก็เอาไปทำอะไรอีกลูก เอาไปหว่านตามที่ใดที่หนึ่ง เลือกพันธุ์ไว้ดีๆไปหว่านไว้ ตามท้องไร่ท้องนาเราก็จะได้ผลประโยชน์ตอบแทนขึ้นมาใช่ไหมใช่ไหมอย่าลืมนะ การเข้ามาแต่ละครั้งใส่ชุดกีฬาดีไหมหรือว่าใส่ชุดประจำพื้นเมืองอาจารย์ของเราถ้าจะมาต้องมีการบังคับกันว่า ให้ใส่ชุดแบบนี้ นะกองเชียร์จะเอาโรงเรียนหรือจะเอาอะไรก็ได้แต่ ห้ามมีการกระโดดโลดเต้น เหมือนกับ เชียร์ลีดเดอร์ไว้เอา เดี๋ยวขาพลิกขาแพงนะลูกนะ จำไว้นะลูกนะ
แม่ละบอก ได้ ที่53ครับ
53ประเภทกครับประเภทหญิง
หญิงรุ่นใหญ่ 45ฝีพายประเภทกชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
หญิงใหญ่
หญิงรุ่นใหญ่ครับลูกที่หนึ่งเจ้าแม่แก้วภูหลวงจากวัดไตรภูมิอากาศอำนวย
เอาแล้วลูกที่สอง
นางพญาหงส์ทะยานจากท่าวัดเหล่าบอแดงเมืองสกลนคร
และลูกที่สาม
นางคำยานจากหนองสังนาแกนครพนม
ลูกที่สี่
เทพสิทธิพรจากหนองสังนาแกนครพนมครับ
เที่ยวที่53หญิงใหญ่45ฝีพายรอบชิงชนะเลิศประเภทกชิงถ้วยพระราชทานสี่ลำมาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
ครับสำหรับเรือเที่ยวนี้นะครับเป็นการโคจรมาพบกันครับหลาย
มาดูว่า
บักหามไง
สนามครับ ที่ไปแข่งขันกันอยู่นะครับแต่ว่าสนามนี้ก็ถือว่าสุดยอดประเภท45ฝีพายครับ
บักหนูหน้ามึงซัวแมงเนาะ บักคุ้ยเอ้ยมึงซัวมึงแต่เนาะ
โดยเฉพาะครับ เจ้าของแชมป์ครับหลายสนามครับและเป็นตัวแทนกีฬาทีมชาติของพี่น้องประเทศไทยครับเขาได้อยู่ในลู่ที่3ครับคำหยาดสำหรับเที่ยวนี้เจ้าแม่แก้วผู้หลวงครับไม่ใช่ย่อยครับแล้วก็นางพญาคำไพหงส์ทะยานครับสำหรับเที่ยวนี้ผู้ให้คำตอบสำหรับเรือเที่ยวนี้ครับ
เอาละครับเกจิอาจารย์ปกเกล้าฟันธงครับพี่น้องครับเที่ยวนี้คู่ที่สูสีซะเหลือเกินพี่น้องครับ แต่ละลำนะครับก็ได้แชมป์แต่ละบ้องแต่ละที่มาหลายบ้องหลายที่ก็เลยบอกกล้าฟันธงนะครับแต่ว่าจะเรือที่อยู่ในลูก จุดจะเหลือมานิดๆ
สำหรับเที่ยวนี้ครับลู่ที่1ครับเจ้าแม่แก้วผู้หลวงนะครับก็ไม่ใช่ย่อยลู่ที่2ครับนางพญาหงส์ ยานมาดูลู่ที่2กับลู่ที่3ครับห่างกันไม่ถึง5 เมตรสำหรับเที่ยวนี้ครับ
แต่ผมยังฟันธงไปที่เทพสิทธิพรจากหนองสังนาแกครับ
ลูกที่สี่ ขับมาผู้บรรยายเก็บเรือความคิดอาจจะไม่ตรงกันแล้วนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนเจ้าจะบอกภาษานี่ก่อนอดจากหัวมาได้
ใหญ่พี่น้องเด้อ45